สวัสดีค่ะ พบกับซีนนะคะ ซีนค่ะ
โบค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม agar.io Thailand กันค่ะ
หรือเรียกสั้นๆว่าเกมกินจุดนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเคค่ะ อันนี้โบโบกับซีนตั้งเป็น Z and B
นะคะเพราะว่าซีนถ้ากดด้วย Z E E N ก็เริ่มเป็น Z
โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย อ่า นี่ อันนี้เกิดเป็นตัวสีชมพูนะคะ
ชมพูอมแดงๆอุ้ยโดน
มาถึงก็โดนกิน
กิน
มาถึงก็โดนกินเลยอะ
นี่อันนี้คืออันดับนะคะ
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะ เออพี่
โดนโดนคนไล่อยู่ โดนคนไล่อยู่
ตอนนี้
เดี๋ยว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 ตะกี้ต่างสีเล่น
มาถึงปุ๊บโดนกินเลย
ก็มันแก้ตัวเองโอ้ยเจแปนเจแปนโอ้โหโอ้ย
นี่นะคะก็ประมาณนี้
โอ้โห โดนกิน เกือบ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 
นี่อันดับก็เปลี่ยนตลอดนะคะ
ติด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 ครับติดติดนะครับ ติดนะครับ ติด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 นะครับ
โอ้โหอยู่ดีก็วิ่งมาให้
กินได้เยอะกินได้เยอะ
มาสิมาสิเจ้าฟ้าเจ้าฟ้ามาให้ข้ากิน
โอ้โห
สั่งได้สั่งได้
ดอกอะเขาโอนให้แกทุกเดือนแหละสิ้นเดือน
ไม่เป็นไรเชอรี่ก็โทรบอกแกบอกไปเลยว่าเออ ม้าวัน
ตอนนี้เขากำลังโดนตัวใหญ่บีบอยู่นะคะ
โอ้โหตัวใหญ่
แต่ว่าเราตัวเล็กค่ะ เริ่มตอนแต่ว่าตอนนี้ก็
เล่นปะเล่นไหม
เริ่มอ้วนโอเค
ก็บอกแก ไม่ดอก
อุ้ยโดนพึ่งหวีพึ่งพึ่งพึ่งจ๋าพึ่ง
วันวันๆไม่ทำอะไรเลยนะ
อ๋อเป็นแฮกเกอร์ป่ะ
เขาจะเป็นเกม
อุ้ยไอ้ banana
banana banana
banana
กินได้ไหม
อุ้ย
อันนี้ตัวสีแดงเรา
ส้ม
อ่ะ ตอนนี้นะคะเป้าหมายเรา
พึ่ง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 
เป้าหมายเราเอ้ยมันแอบไปแล้ว
อ้าพึ่ง
อุ้ยอุ้ยแอบทำไมอ่ะ
ก็มือมันโดนอ่ะ
ก็อยากจะซื้อ เขาไม่เหมือนซาอึ้งนะซาอึ้งเขา
อุ๊ยเลี้ยว
ไม่ต้องเล่นขนาดนี้ก็ได้
วันพฤหัส เชอรี่ก็เลยว่า ก็บอกแกไปตรงๆเลยว่าเออ
นี่นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ ตอนนี้เราตัวใหญ่มาก แต่ว่านี่
อันดับยังไม่ขึ้นเลยจ้ะ
ไม่รู้ว่าไม่ใช่ว่าเราขาย
นี่
นี่รวม
ประสานกันแล้วแต่ความจริงคือเราตัวเท่านี้แหละ
รวมแล้ว
เล็กมาก
โกงเขานะอย่างเงี้ย
ไอ้เขียว ไอ้เขียวให้กินเดี๋ยวนี้เลยมานี่เลยไอ้เขียว ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าวันนี้ คนญี่ปุ่น อุ้ยไอ้นี่ตัวใหญ่มากเลย ผึ้ง อ้าวผึ้งใหญ่แล้วแป๊บเดียวผึ้งใหญ่เลย
ว้า ตอนแรกว่าจะกินผึ้ง
แกจะได้รู้ละว่าอีกปี
แมลงหวี่แมลงวันมาให้ข้ากิน
แกไม่มีสิทธิ์
อยู่ดีก็วิ่งมาหาเอาขอเล่นขอเล่น
ออกตัวเลยไหม
อ่ามีเป้าหมายตอนนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้พระเจ้าไอ้ฟ้า กินกินเลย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 
ไปสิ
กิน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 อ้าว
อีเกียวเชอรี่นะคะ
เราตัดต่อนะคะ
ค่ะ อีเออว่ามาคือทีนี้พอดี
ไปดิไปดิปุ๊บปั๊บ
ค่ะ ก็ค่ะก็เลยว่าจะว่าดอก
อาจจะงงนิดนึงนะคะ
ก็ ก็มันหมุนมันก็หมุนหมุนไปอะแต่พอดีเชอรี่กะว่าจะคืนนี้อยู่แล้ว
โอเคเรากินหมาได้ไหมเนี่ย
ยังไงขอบคุณมากนะคะอีเกียว ค่ะ
น่าจะกินผึ้งได้นะ
ค่ะ
กินได้ไหม
ค่ะขอบคุณค่ะอี
ไม่ได้ผึ้งใหญ่กว่า ต้องกินไอตัวสองอ่ะ ต้องกินไอตัวสอง
จะเอาคืนเมื่อไหร่
อีบอกอีบอกไม่ใช้แล้วจะบอก
ถ้าถ้าเกิด
นี่ค่ะตายแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้
ไม่เป็นไร